กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วจี้ที่เข้ามานั้นเขาเคลมว่าเป็นจี้ที่เหมาะสมกับน้องคีมุนนิดนึงนะครับผมส่วนอีเวนต์คีมูนที่มีปัญหาเนาะตอนนี้เขาก็ได้ขยายเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง2อีเวนต์นี้จะหมดพร้อมกันในวันศุกร์ที่ 16 เนาะถ้าใครเติมคีมูนตำนานมาแล้วกดแลกไม่ได้นะครับผมตอนนี้น่าจะกดแลกได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่อัพการ์ดเนาะแล้วจะรวมการ์ดและรวมได้การ์ด A บวกนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะรวมได้ เป็นที่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยเหรอ การ์ดหายไปแล้ว แล้วลุง ในบอกอีเวนต์ขยายทำไมอีเวนต์อัพไม่ขยายด้วยเรา เสียไปตั้ง10 ล้านทอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถึงอัพไปแล้วก็ได้3ตัวท้าย3ตัวท้ายมันก็มีอยู่แล้วเนาะ เอาวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบ ไม่ enjoy นะครับผมหยอกหยอกเอาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจี้เครื่องรางที่มาใหม่นั้นจะมีจี้ที่มีชื่อว่าอะไรกันบ้างจี้แรกนะครับผมมีชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบดับเบิลวิงนะครับผมความสามารถของน้องก็คือเมื่อก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส 45% เนาะที่จะย้ายกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก 15% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ยังมีนะครับผมโอกาสในการเพิ่มลูกเต๋าทอย double เนาะ 30% นะครับผมเมื่อทอย double ครบ 3 ครั้งใน 1 turn มีโอกาส 80% นะครับผมที่จะย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่ต้องการนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นกับคีมุนเนาะคีมุนก็จะมีสิทธิ์ที่จะทอย double เยอะขึ้น การที่เราทอย double เยอะขึ้น ก็จะเดินผ่านตัวศัตรูเยอะขึ้น การที่เรามีก่อสร้างด้วยนั้น ก็จะทำให้เราสร้างแลนด์มาร์คได้ง่ายขึ้น และอีกทั้งถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านตัวศัตรูนะครับผมและติดตีนแมวเนาะและตกพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมในการสร้างสามหลังเรามีโอกาสที่จะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิม แล้วตีนแมวติดไก่ศัตรูนะครับผมนึกภาพออกไหม นึกไม่ออกลองไปดูรีวิวคีมุนนะครับผมลุงน่าจะใช้กับจี้นี้อยู่เนาะโอเคส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทอยเบิร์ดครบ3ครั้งแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะเราก็มีสิทธิ์ที่จะวาร์ปไปยังแลนด์มาร์คเมืองแพงๆของเราเพื่อจะ ติดตีนแมวแล้วก็ขโมยเงินมานะครับผม โหดนะเนี่ยส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับผมอันนี้ลุงไม่รู้ว่าเหมาะกับคีมูนไหมแต่จะอ่านให้ฟังกันละกันสำหรับค้อนราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะย้าย2ครั้งนะครับผมใน1 turn มีโอกาส 80% นะครับผมถูกส่งไปเกาะร้างจำนวนจะกลับแค่2ครั้งนะครับผมแล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 40% เนาะย้ายไปยังพื้นที่ว่างเปล่าแบบสุ่มนะครับผมพร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คเมื่อก่อสร้างนะครับผมบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลด้วยหรอ เฮ้ยถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ค้อนนี้นะครับผมลุงมักจะเอาไปเล่นกับตัวละครใส่วิกที่มีชื่อว่าเจวอลนะครับผมเพราะว่าน้องจะสร้างพื้นที่ดวงจันทร์ได้อย่างไวมาก อันนี้ก็เหมาะกับเจวอลเช่นเดียวกัน แต่เหมือนเจวอลจะมีความสามารถในการทอยลูกเต๋า double นี่ ลืมนะครับผม อ่ะเราไปดูวิธีการหาทั้ง2ตัวเลยดีกว่า 2 ตัวอะไร 2 จี้นะครับผม วิธีการหาทั้ง2จี้นะครับผมเราสามารถหาได้จากการที่เราจะต้องสะสมนะครับผมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหุ่นยนต์ก่อสร้าง Super S นะครับผมทั้งหมด 4 ชิ้นเนาะแล้วก็เอามาแลกนะครับผมปุ๊บปุ๊บส่วนหุ่นยนต์นะครับผมหุ่นยนต์ก่อสร้าง Super S ทำไมมันเป็นหัวล่ะ <laughs> ก็จะหาด้วยแปลนก่อสร้างนะครับผม A เนาะ3ชิ้น แล้วก็ค้อน A บวกนะครับผมอีก 2 ชิ้น สิ่งที่เราจะรวบรวมได้ครบก่อนนะครับผมก็คือ A บวกเนาะส่วน A นั้นมันจำนวนมากนะครับผมถึงแม้อัตราการออกมันจะเยอะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นสู้ๆนะกัมมาเตเน่จี้อื่นไม่มีนะครับผมมีแต่แสงล้มกับแสงวิกเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงวันสุดท้ายจริงๆ แล้วเราไม่มีทางที่จะหาได้ครบ4อันแล้วอ่ะก็ค่อยมาแลกนะครับผมเผื่อเขาแจกเนาะช่วงนี้บั๊กเยอะถ้าเกิดว่าเขาจะ ตระหนักหน่อยก็ดีนะว่ามันทำให้ผู้เล่นเดือดร้อนอ่ะ <laughs> ทอง1 ล้านไม่ใช่ทอง10 ล้านลุง อุตส่าห์อัพ เอากลับมาให้หมดสิไหนบอกอีเวนต์คีมูลยังอยู่ไงแล้ว อย่างอื่นล่ะครับผมอย่างอื่นมีอยู่ไหม โอเค อย่างอื่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้องแบบน่ารักน่ารักเนาะเป็นธีมแบบซามูไรนะครับผมก็ซื้อมาแลกได้ อื่นๆก็ไม่น่ามีแล้ว โอ้โห ทำไมใช้คำว่าหรือ เหมือนเขาจะบังคับให้เติมเพื่อจะได้รับเพชร500ใช่ไหมแต่มันมีคำว่าหรือ หรือคืออันใดอันหนึ่งถ้าเกิดคำว่าและคือได้ทั้งสองอันใช่ไหมถ้าเกิดว่าลุงเรียนภาษาไทยมาไม่ผิด แบบสุ่มเหรอหรือว่าแบบเลือกอ๋อแบบเลือกจะเลือกอันนี้หรืออันนี้อย่างเงี้ยเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับเว้น ก็เสียใจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ลุงก็สะสมมาประมาณ200กว่าอันเนาะ ที่เราสะสมกันไปนะครับผมปรากฏว่าทำไม ปรากฏว่าแลกอะไรก็ไม่ได้ จะสะสมทำไมเนี่ย อันเนี้ยก็สะสมทำไม แลกไม่ได้ เราเปิดไปกันเยอะแยะใช่ไหม ทำไมเราถึงแลกไม่ได้เรางงไหม ลุงเพิ่งงงตอนเนี้ยว่าทำไมมันไม่มีให้แลก ก็นั่นแหละดิ ก็ช่างมันเถอะเนาะอ่ะ ก็หวังว่านะครับผม GM การที่ ลุงยังเป็นคีมูลเลเวล29 อยู่ เหรอ อีเวนต์การอัพมันไม่มีแล้วว่าเนี่ยอีเวนต์การอัพมันไม่มีแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอัพคีมูลเลเวล29 ตอนนี้ เราจะไม่ได้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า บัฟใช่ไหม อ๋อ ลุงลืมอ่านประกาศ ถ้าเกิดว่าอยากรู้อะไรก็อ่านประกาศ ซึ่งประกาศ ก็อยู่ตรงนี้ ทีมงานตรวจพบปัญหาการแก้ไขอีเวนต์แลกเปลี่ยนคีมูลสามารถแลกเปลี่ยนเห็นว่าคีมูลได้อีกแต่จริงๆไม่สามารถรับได้ เอาการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ปัญหา แพ็กการ์ดรวมแบบฟิกปัญหาฟิกได้รับการ A แทน อ๋อ นี่คือปัญหา แล้วแก้ไขปัญหาล่ะ ไม่มี อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันแรกเลย ปัญหาแรกเลย skill bug คีมุน โอ้ วิธีการแก้ปัญหาก็รอต่อไปนะครับผม รอเขาประกาศเนาะสำหรับคลิปนี้เวลานี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมลุงลืมไปเนาะว่าลุงจะบอกว่าจี้นี้เหมาะกับคีมุนหรือเปล่า จี้เนี้ยถ้าเกิดว่า ไม่เหลือบัตรกว่าแรงอ่ะก็ไม่หาก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับน้องคนนี้ เพราะว่าจี้ปกติของเราก็ ไม่ใช่ปกติของเราปกติของลุงอ่ะมันก็เล่นคีมุนโหดอยู่แล้วแหละ แล้วก็ มันก็ไม่ได้เป็นจี้ที่แฮปมัดกับตัวละครที่จะมาในอนาคตสักหน่อยนึง ดังนั้นไม่ต้องหาก็ได้เนาะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมลาก่อนพบกันใหม่ในการ ทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมก็คือเย็นนี้สตรีมนั่นเองไปละไปแบบจางๆ เฮ้ยคนไม่เสียใจอะครับ ไม่เสียใจหรอ อุตส่าห์เอาไว้อะ